ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางถนนจิระที่นี่สถานีชุมทางถนนจิระ ก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะขบวนรถที่จอดเทียบในบริเวณชานชาลารางที่สามเป็นขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่สี่สองแปดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีอุบลราชธานีปลายทางสถานีนครราชสีมาค่ะ ขบวนรถที่ สี่สองแปด เที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมทางถนนจิระไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครราชสีมาซึ่งเป็นสถานีปลายทางของขบวนรถค่ะ ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางในขบวนรถขบวนที่หนึ่งสามหกรับส่งผู้โดยสารปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เที่ยวกำหนดเวลา สิบสองนาฬิกาสิบเจ็ดนาที เดินทางในเส้นทางสถานีนคร
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and